สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษานะคะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้ค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดกิจกรรมวาเลนไทน์ว้าวว้าวปีที่ 3 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกค่ะโดยร่วมมือกับเครือข่ายขับเคลื่อนเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดกิจกรรมวาเลนไทน์ว้าวว้าวปีที่ 3 ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวมีเป้าหมายในการพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยในทุกมิติให้เป็นคนดีคนเก่งและมีคุณภาพภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ สำคัญที่สุดคือสถาบันครอบครัวซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสถาบันในสังคมเป็นต้นทางในการบ่มเพาะสมาชิกของสังคมให้มีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติในอนาคต กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานกศน.ซึ่งมีภารกิจในด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยเฉพาะการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตกลุ่มศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาทั่วประเทศได้ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวผ่านกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย โดยในปี 2565 นี้มีจุดศูนย์กลางของการจัดกิจกรรมอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ซึ่งภายในกิจกรรมดังกล่าวมีทั้งพิธีการจดทะเบียนสมรสโดยมีฝ่ายทะเบียนอำเภอเมืองพิษณุโลกให้บริการในการจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ นิทรรศการเรื่องบ้านๆของความสัมพันธ์โดยความร่วมมือกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เพราะสัมพันธภาพในครอบครัวที่ดีต่อกันเริ่มต้นจากความรักความอบอุ่นของสามีภรรยา เมื่อมีลูกสัมพันธภาพนี้จะขยายไปสู่ลูกด้วยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูก ซึ่งทุกคนเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับมีความผูกพันทางสายเลือดครอบครัวจึงเป็นแหล่งรวมความรักความอบอุ่นที่มีความสำคัญและยั่งยืนกว่าสัมพันธภาพใดๆการส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีจึงเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพของสมาชิกในสังคมที่มีคุณภาพต่อไป สำหรับกิจกรรมส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ในครอบครัววาเลนไทน์ว้าวว้าวนับเป็นกิจกรรมที่ดีในการส่งเสริมให้สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันการศึกษาสถาบันเศรษฐกิจซึ่งเป็นสถาบันพื้นฐานแรกที่สำคัญในการสร้างสมาชิกให้เข้มแข็งอันจะส่งผลให้สังคมเข้มแข็งไปด้วยพร้อมทั้งอำนวยพรให้คู่สมรสทั้ง 5 คู่ในครั้งนี้ขอให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครองรักครองเรือนกันด้วยความสุขรักใคร่ปรองดองช่วยกันนำพาความรักพุ่งไปสู่จุดหมาย
นี่นะคะเป็นกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ชาติ และก็นโยบายของรัฐบาล และก็นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และก็นโยบายของรัฐมนตรีที่ดิฉันกำกับดูแลโดยตรง เพื่อที่จะทำให้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาทั้งประเทศ นะคะได้พัฒนาให้สอดคล้องกับการที่จะตอบสนองให้ประชาชนได้เรียนรู้อย่างทุกช่วงวัยอย่างเหมาะสม และตามนโยบายว้าวเนี่ยที่มี 6 ด้าน ศูนย์วิทยาศาสตร์ ภายใต้การกำกับดูแลของกศน.ก็จะเป็นกลไกที่สำคัญที่จะทำให้เกิดในเรื่องของ best practice ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ทั้งประเทศจะมารวมตัวกัน เพื่อที่จะแสดงศักยภาพ แสดงให้เห็นถึงว่าศูนย์วิทยาศาสตร์จัดการเรียนรู้ให้กับประชาชนในรูปแบบใดบ้าง เพราะวิทยาศาสตร์อยู่ใกล้ตัวเราอยู่รอบตัวเรา และก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาชาติในด้านของเทคโนโลยี ซึ่งมันเป็นโลกของการ ขับเคลื่อนอย่างเป็นพลวัตและเป็นการแข่งขันสูงในระดับโลกด้วย ขณะเดียวกันเราก็จะต้องให้ความสำคัญกับคนทุกช่วงวัยเข้ามาใช้บริการที่นี่ ก็ส่งเสริมให้เห็นว่ากิจกรรมแห่งความรัก คือมนุษย์เรามีวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็วาเลนไทน์ว้าวว้าวก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เป็น best practice ที่จะส่งให้เห็นว่า คู่รักและการเริ่มต้นของสถาบันครอบครัวก็เริ่มจากที่นี่ได้นะคะ แล้วก็จะทำให้เห็นถึงสังคมเอจจิ้งซึ่งจะเป็นสังคมสูงวัยที่มาในไม่ช้า ก็จะทำให้ว่าคนเราเนี่ยจะได้เตรียมความพร้อมอยู่ที่ประเทศของเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุในไม่ช้า